6 เมืองท่องเที่ยวเตรียมเฮสนั่นต้อนรับนักท่องเที่ยวนะคะที่จะทะลักทะล้นเข้ามาประเทศเรา เมื่อทำการเปิดประเทศวันที่ 1 กรกฎาคม 2564 นั้นนะคะมีอยู่ 2 ไตรมาสด้วยกันบอกเลยนะคะไตรมาสแรกก็คือนะจะเปิดนำร่องที่จังหวัดภูเก็ตก่อนนะคะกรกฎาคมสิงหาและกันยานะคะและไตรมาสอันที่ถัดไปนะก็เป็นไตรมาสที่ 4 นั่นก็คือว่าตุลาพฤศจิกาธันวานั้นก็จะมีนะเป็น 6 เมืองท่องเที่ยวก็ได้แก่นะภูเก็ตก็กระบี่นะและก็พังงานะเกาะสมุยพัทยาและจังหวัดเชียงใหม่นั่นเองเห็นไหมคะว่าโอ้โหเตรียมเฮสนั่นเพราะฉะนั้นวันนี้ท่านใดที่นะบอกเลยว่าสนใจในเรื่องของการลงทุนอยากจะบอกทุกคนว่านี่คือโอกาสนะ จงเตรียมตัวก่อนเพราะว่าอะไรคะเมื่อไรก็ตามที่เปิดประเทศแล้วนะทุกสิ่งทุกอย่างนั้นไม่ว่าเรื่องราคาก็ดีนะในส่วนของโรงแรมหรือจะเป็นที่ดินหรืออะไรก็แล้วแต่ในส่วนของเรื่องของอสังหาราคานั้นก็จะปรับขึ้นนะบอกเลยว่าจะขึ้นโดยที่เราไม่รู้หรอกค่ะว่าวันนี้ในวิกฤตแบบนี้มันมีโอกาสซ่อนอยู่เพราะฉะนั้นวันนี้จะบอกทุกท่านว่าจงรีบตัดสินใจนะคะที่จะลงทุนในตามหัวเมืองท่องเที่ยวที่ควายได้กล่าวมาข้างต้นนั้นบอกเลยว่านักท่องเที่ยวจะหลั่งไหลมาเทมาแล้วจะทำให้คุณนั้นมีกำไรตั้งแต่ซื้อนั่นเองนะคะวันนี้ถ้าสนใจในเรื่องของการลงทุนในเรื่องของอสังหาหรือสาระความรู้ไปติดตามควายได้ที่เพจควายอสังหานะคะก็จะมีแบ่งปันในทุกๆวันนะไม่ว่าจะเป็นไลฟ์สดหรือจะเป็นคลิปนะคะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะคราวหน้าจะเป็นสาระอะไรดีมาแบ่งปันนั้นติดตามกันนะคะสวัสดีค่ะ